มารำลึกความหลังที่ร้านเก่าร้านเดิมนะคะ ร้านคุณยายหรือว่าที่เรารู้กันว่าร้านแตงโมเซเว่นอีเลฟเว่นของน้องพลอยนะคะ แล้วไปไหนนั่น ไปไหนนั่นหูหูหลงกัดอือหลงกัดอือกลัวหลง นี่นะคะ เจอเจ้าถิ่น อ่ะ สู้ไหมลูก อืมอย่ามายุ่งนะ อีกตัวหนึ่งอู้กลัวเสียว เสียวหลัง <laughs> คุณยายบอกว่าวันนี้ไม่มีกล้วยนะคะ อืม ไหนสิ ยายโกหกหรือเปล่าขอสำรวจหน่อย
ไหนไม่มีอะไรเลย
ขอสำรวจหน่อยค่ะ โอ้ยไม่มีกล้วยเลย ก็อยู่ท่านี้ละค่ะ ไม่ได้กินแตงโมนะคะ กลับมาฟ้องตาแล้วอยู่ท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้พาลูกสาวมารำลึกความหลังนะคะ มารำลึกความหลังที่ร้านเก่าร้านเดิมนะคะ ร้านคุณยายหรือว่าที่เรารู้กันว่าร้านแตงโมเซเว่นอีเลฟเว่นของน้องพลอยนะคะ ตอนนี้ระหว่างทางก็ต้องแวะชมนกชมไม้ก่อนนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น อ่า คุณตานะคะ คุณตาแสนดีเราจะปล่อยลูกสาวไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะเดินอยู่ไม่ห่างเขานะคะ แต่ว่าเราจะไม่จับเขา เราจะดูว่าเขาจะจำได้ไหม เพราะว่าเราพาเขาเนี่ยไปอยู่บ้านใหม่นะคะ เป็นเวลาก็เดือนกว่าๆแล้ว วันนี้ก็ได้พาเขากลับมาบ้าน บ้านเก่าของเขานะคะ เราก็จะมาติดตามกันดูว่าเขาจะจำได้บ้างไหมว่าตรงนี้เขาเคยอยู่ ตรงนี้เขาเคยเล่น ตรงนี้เขาเคยกินนะคะ แต่ว่าจากที่เขามาถึงแล้วเขากินตรงนี้ได้ก็คือว่าเขาก็น่าจะจำได้แล้วนะคะ เพราะว่าทุกๆคลิปก่อนหน้านี้คุณแม่นะคะ ก็ได้พาเขามากินหญ้าแถวๆนี้นะคะ เชื่อว่าพี่ๆหลายๆท่านก็คงจะจำได้ เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นไปเห็นไหมคะ นั่นค่ะ อันนี้คือไม่ได้บอกไม่มีคุณพ่อควานอยู่ด้วยนะคะ ในตอนนี้ เนี่ยค่ะ เขาจำได้ก็ถือว่ายังโอเคที่ว่าประสาทสัมผัสแล้วก็ความคุ้นชินของเขายัง ยังแบบโอเค แล้วก็เขาก็ยังจำได้จำกลิ่นจำสถานที่ได้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ลูกสาวของเรา อันนี้จะเป็นหลังร้านคุณยายนะคะ หลังร้านคุณยาย โอ้โห ติดโบมาหายายด้วยจะมีใครจำได้ไหมเนี่ย โบเล็กแบบนี้เนี่ย โอ้โห ไปตรงนั้นละค่ะ ที่เก่าที่เดิม แล้ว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 ไปไหนนั่น ไปคนเดียวได้นั่น พ่อแม่อยู่ไหนนั่น อือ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 หลงป่าหลงป่าหลงป่าอือผีหลอกผีหลอกผีหลอกออกมาออกมาผีหลอกอือกลัวผีกลัวผีกลัวผีอู้กลัวผีกลัวผีกลัวผีอู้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 และอะไรตัวอ้วนวิ่งออกมาคะเนี่ย <laughs> กลัวผีกลัวผีไปหาพ่อว่ะไปไหนนั่น นี่พ่ออยู่นี่ <laughs> ตอนนี้คือกำลังหาทางเข้าร้านยายนะคะ แต่ก็ระหว่าง ทางเข้าร้านยายก็มีไหม มีแต่ของโปรดเลย ขอไขว่ห้างยืนกินแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โห โฟกัสที่โบกับสร้อยนะคะ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ ขอบพระคุณ พี เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย ปาลูกปาตามองนานแล้วไม่ใช่ตาคิดถึงแล้วบอลืมตาแล้วบอนี่ฮะลงไปแล้วค่ะ ไปไหนคะ ไปไหนคะลูก ตาอยู่นี่ลูก ตาอยู่นี่นี่ นี่นี่ ตาอยู่นี่ เอา <laughs> ไปไหนนั่น เออ กินกินร้านยายนี่แหละหน้าร้านยาย พี่เขาไม่มีกล้วย พี่เขาไม่มีกล้วย <laughs> สำรวจนะคะ ให้รู้ว่าใครเป็นเจ้าถิ่น <laughs> โอ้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 จำบ้านเก่าได้ เออดูค่ะ ดูค่ะ วิ่งหางชี้เลยนะคะ รีบไปหาคุณตา เออ คุณตาก็จำหลานได้นะคะนี่เออเออ นี่แหละค่ะ พาเขามาแบบยังไม่ได้แบบ คือไม่ได้จูงเขามาอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาเดินมาเอง ก็ถือว่าเขาจำได้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลย ที่จำคุณตาได้ อืม ดูดนมนิดนึงแล้วกันนะ ไม่ได้ดูดนมซะนานเลย โอ้โห ตาขอดูดนมหน่อยนะ อืม ดูค่ะ ดูดนมไม่ห่างเลย โอ้โห อืม ไม่อยากไปนะคะ ทุกครั้งที่เขาได้อยู่กับตานี่ก็คือว่าดูค่ะ ไปจุ๊บเขาไปเล่นหยอกเขา แต่ว่าคุณตาแสนดีนี่ก็แสนดีจริงๆนะคะ คือ ไม่ ไม่แบบไม่เหวี่ยงไม่อะไรกับลูกเลยนะคะ ดูค่ะ ไปมุดเขาแล้วค่ะนั่น ไปดูดนมเขาแล้วค่ะ อืม ดูค่ะ ด้วยความที่ลูกสาวนะคะ ไม่ได้อยู่กับแม่ตั้งแต่เด็กเนาะ ลูกสาว เอ่อ ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ตั้งแต่หนึ่งขวบ หกเดือนประมาณนี้นะคะ คุณแม่น้องบัวพลอยอยู่ที่ชลบุรีนะคะ น้องบัวพลอยอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ดูค่ะ ดูดนมซะเพลินเลยนะคะนี่ โอ้โห คุณตาก็ยืนให้ดูดนมนะคะ ดูค่ะ <laughs> โอ้โห อ๋อ ดูดนมตา อื้อหือ อื้อหือ ยืนนิ่งเป็นหุ่นเลยนะคะนี่ ตาก็นิ่งหลานก็นิ่งนะคะ <laughs> เอ้ย ดูค่ะ มุดค่ะแล้ว เอ้ย อืมอ้อนกันเสร็จแล้วไปไหนต่อ โอ้โห ความบูนั้น โอ้ใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตร <laughs> วันนี้ไม่ตักบาตรนะคะหนีเรียนด้วย แล้วไปไหนนั่น ไปไหนนั่นหูหูหลงกัดอือหลงกัดอือกลัวหลง นี่นะคะ เจอเจ้าถิ่น อ่ะ สู้ไหมลูก อืมอย่ามายุ่งนะ อีกตัวหนึ่งอู้กลัวเสียว เสียวหลัง <laughs>
ไปไหนไม่มีอะไรกินหรอกจ้า
โอ้ย มีแต่กล้วยดิบอุ้ย
จ้า
โอ้ยจำร้านยายได้กลัวกลัวน้องหลงนะคะ กลัวน้องหลง <laughs>
เอ้ยไม่มีอะไรกินเลย
กลัวเจ้าหลง คุณยายบอกว่าวันนี้ไม่มีกล้วยนะคะ อืมไหนสิ
ไม่ทานวันนี้
ยายโกหกหรือเปล่าขอสำรวจหน่อย
ไหนไม่มีอะไรเลย
ขอสำรวจหน่อยค่ะ
อ่า
โอ้ยไม่มีกล้วยเลย
อ่ะกลับบ้านได้แล้ว
อืม โอ้ยกลิ่นสับปะรดโอ้โห เออ
ปวดรถก็นี่
ที่ที่สำคัญนะคะ เจ้าถิ่นนะคะ เนี่ยอืมไปดีกว่า อืม ไม่ใช่นะคะ คือประเด็นนี่กลัวเจ้าหลง <laughs> อ่า ก็ได้มาใส่บาตรกับคุณยายนะคะ อ๋อ อ๋อ อ่อนโยนมาก
อิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
อืม <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ คนเก่ง <laughs> ค่ะสำหรับการตักบาตรในวันนี้นะคะเอาบุญมาฝากพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี มีแต่ความสุขนะคะ ติดตามน้องบ่อพลอยขี้ดื้อไปนานๆนะคะไปลูกปะ อ่า มาร้านยายวันนี้ไม่มีแตงโมเลย แตงโมหมดนะคะ อืม อืม เอา <laughs> ไปฟ้องตาแล้วค่ะ <laughs> ขี้ฟ้องจังเลยเนี่ย ลูกใครทำไมขี้ฟ้องจังเลย คือ เวลาที่เขาอยากกินแล้วแบบไม่ได้อะไรดั่งใจอย่างนี้นะคะ หรือว่าเขาอยากทำอะไรแล้วไม่ได้อะไรดั่งใจนี่ก็คือปกติเขาจะมีคุณตาเนาะ ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เขาจะมีคุณตาแบบว่า คอย support เขาทุกๆอย่าง ทุกแบบทุกความรู้สึกที่เขาสามารถให้กันได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ <laughs> ก็อยู่ท่านี้ละค่ะ ไม่ได้กินแตงโมนะคะ กลับมาฟ้องตาแล้วอยู่ท่านี้ค่ะ โอ้โห อันนี้อ้อนเก่งเหมือนใครคุณแม่ก็ไม่อาจทราบได้นะคะ แล้วเป็นอะไรยืนแบบนั้นทำไมลูก มายืนดีๆนี่ยืนเหมือนตายืนนั่น ยืนดีๆคนเก่ง ยืนดีๆค่ะลูก เอา ก็ถือว่าวันนี้นะคะได้พาเขามา ทำกิจกรรมน่ารักน่ารักเนาะยามเช้าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะพาเขามา เอ่อ เยี่ยมบ้านเก่าแล้วก็มาหาคุณตาตอนเช้าได้มาตักบาตรด้วยแล้วก็ มาทักทาย คุณตาคุณยายด้วยนะคะนั่นแหละค่ะขึ้นแล้วค่ะ <laughs> ขึ้นไปไหนจะตกเหวนะนี่เหวได้นี่ รู้เรื่องไหมนี่ ตกเหวได้ อือ อือ ตกเหวตกเหวดูอ่ะ ตกเหวได้นี่ตกไปแม่มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย รู้ไหม ยิ่งแต่หนูตัวเล็กด้วย รู้เรื่องไหมคะ อืมเก่งมากกลับมายืนท่านี้เหมือนเดิมอีกแล้ว <laughs> โอ้ย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่จะขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้น้องบ่อพลอยขี้ดื้อแล้วก็คุณตาแสนดีนะคะครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเราจะให้ลูกสาวของเราได้ enjoy นะคะได้อยู่กับคุณตาก่อนนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าจะคิดถึงกันมากเลยดูค่ะ จะดูดนมคุณตาตลอดเลยนะคะ โอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องน้องบ่อพลอยขี้ดื้อจะมีวันนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีพี่ๆนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย